เป็นไงบ้างคะวันนี้ได้มาร่วมงาน
ครับผมก็เป็นเกียรติมากๆครับที่พวกเรา Superboy แล้วก็พี่ๆคิมมอนคอปเตอร์ได้มาอ่าเป็นส่วนหนึ่งในโครงการ อ่า
วี เด วี เด
วี ดี เออ
ครับผม
ไทยแลนด์
ครับผมก็เป็นไงบ้าง
อ่าเป็นงานที่อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ มาช่วยกันบริจาคครับคนละ ห้าร้อย บาทนะครับเพียงแค่ หนึ่ง ล้านคนเท่านั้นนะครับ เพื่อจะสร้างวัคซีนต้านโควิดครับผม แล้วก็คนที่มาร่วมงานเนี่ยยังมีสิทธิ์ลุ้นเสื้อพร้อมลายเซ็นของพวกเรานะครับ Superboy แล้วก็พี่คิมพี่คอปด้วยครับ ผ่านทางแฟนเพจของ ซี ยู Enterprise นะครับผม
ตอนนี้แต่ละคนดูแลตัวเองยังไงบ้างในช่วง
ครับผมอย่างผมก็จะเริ่มต้นจากตัวเองครับผมเราก็จะ อ่าพกเจลล้างมือแล้วก็ใส่แมสทุกครั้งนะครับผม
ครับส่วนของผมนะครับก็จะเอ่อรักษาเกี่ยวกับอย่างที่พี่บอกเนาะเจลล้างมือแมสแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเวลาออกไปไหนเนี่ยแมสเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการที่เอ่อป้องกันจากโรคภัยพวกนี้นะครับผมอ่ะของพี่เจล่ะ
ครับส่วนตัวของเจนะครับก็เวลาจะออกไปไหนคือต้องพกแมสไปอย่างน้อย สอง อันครับผมแล้วก็พกสเปรย์ด้วยครับ เวลาเราจับอะไรสิ่งต่างๆเนี่ย มันอันตรายมากเลยนะต้องพกสเปรย์ไว้ตลอด
โอเคครับผมอ่ะฝากพี่แบงค์
ครับตัวผมก็ทุกคนต้องใช้อยู่แล้วนะครับแมสกับเจลล้างมือนะครับแม้ก็เป็นสเปรย์ฉีดแอลกอฮอล์นะครับแต่ส่วนตัวผมจะเพิ่มไปในการล้างมือบ่อยๆเพิ่มขึ้นไปด้วยครับเพื่อลดโอกาสการติดเชื้อนะครับ
ครับสำหรับผมก็เป็นออกกำลังออกกำลังกายครับผมออกกำลังกายครับเพื่อจะได้ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ล้างมือพกเจลล้างมือครับเพื่อแบบสังคมนะครับทุกๆคนเวลาเราไปหยิบจับอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้แบบปลอดภัย save ทั้งตัวเราแล้วก็ตัวคนอื่นด้วยครับ
ฝากเชิญชวนคนดูแลตัวเองนิดนึงค่ะ
ครับผมก็อยากให้ทุกคนอ่ากลับมาเคร่งครัด แล้วก็ดูแลตัวเองกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็เหมือนจะกลับมามีผู้ติดเชื้อมากขึ้นทุกวันอีกแล้วนะครับผมก็อยากให้ การ์ดอย่าตกนะครับผมอย่าประมาทกันนะครับผมกลับมาแบบว่าเคร่งครัดกันเหมือนเดิมนะเหมือนตอนที่เรากลับตัวเลขกันเป็นศูนย์นะฮะก็อยากให้ทุกคนหันกลับมาดูแลตัวเองนะครับเริ่มต้นที่ตัวคุณเองง่าย ๆ เลยครับผม
โอเคแต่ละคนมีผลงานอะไรที่ได้ติดตามบ้างคะ
ครับผมก็ตอนนี้ที่เรา on air กันอยู่ก็จะมี Gen Y The Series นะครับ on air ไป หก อี พี แล้วนะฮะก็กำลังเข้มข้นเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับผมฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ เร็วๆนี้เป็นไงบ้าง
อ่าแล้วก็เร็วๆนี้นะครับผมก็จะมีซีรีส์เรื่องใหม่ของเรานะครับ จะเริ่มเปิดกล้องต้นปีหน้านะครับผมชื่อเรื่องว่ารักวุ่นวายในรถแซบนะครับ
ครับ
ซึ่งพวกเราทั้ง ห้า คนที่ยืนตรงนี้ก็เล่นหมดเลยนะครับผม
ใช่ครับเป็นซีรีส์ที่เป็นเรื่องแรกที่ Star Hunter X กับกันตนาด้วยคือยิ่งใหญ่มากๆครับ
ครับ
ใช่ แล้วก็เปลี่ยนการทำงานของพวกเราไปเลยเนาะตั้งแต่การเป็นแบบเด็กนักเรียนเด็กมหาลัยนะครับเป็นเปลี่ยนเป็น gen แบบว่าอ่าทำงาน ก็จะมีพัฒนาการเป็นยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ครับผมและที่สำคัญเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่พวกเราเนาะก็จะมีทางเออนักแสดงจากกาญตนาเหมือนกันนะครับผมบอกเลยว่าหล่อๆสวยๆทุกคนเลยนะครับผม
ครับผม
ครับผม
มีไหม
เรานั่นแหละ
ไม่มี
ก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากอ่า อ่าเพจของพวกเราด้วยนะครับ Star Hunter อ่า Entertainment นะฮะแล้วก็ฝากติดตาม ไอ จี ของพวกเราด้วยนะครับผม